กลับมากับรอบวันนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกแล้วว่าเรามี สอง นักแสดงนำจากซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษา
ครับ
ต้าห์อู๋กับออฟโรดและเขาก็มีเพลงในละครในซีรีส์เรื่องนี้มาด้วยนะคะ
ครับ
และพร้อมแล้วที่จะมาร้องให้เราฟังให้ฟินกันสดๆตรงนี้เลยค่ะ รักไม่รู้ภาษาต้าห์อู๋ออฟโรดค่ะ
ไม่เคยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธอคนนี้ ที่เข้ามาทำให้ใจที่อยู่ดีๆก็มาวุ่นวายไม่ค่อยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธออยู่ได้ ไม่อยากจะเจอแต่ก็คือเธอเสมอที่ปวนใจ
ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ แต่ที่รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้
ก็รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ
ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
นี่ ไหน ๆ มาถึงแล้วถามเลยวันนั้นน่ะ พี่ได้ดูบรรยากาศด้วยนะ
ครับ
ที่แบบว่าดู อี พี แรกกับแฟนๆ ใช่ไหมแล้วเหมือนเป็นแฟนมีตด้วยได้พบปะแฟนๆ
ใช่
ด้วยเป็นยังไงบ้างวันนั้น
ก็เป็นงานแรกครับผมเป็นรักไม่รู้ภาษา Opening Day ก็เป็นวันที่เรามีทั้งบวงสรวงด้วย
จ้ะ
แล้วก็มีไปดู ตอนแรก
ตอนแรกกันด้วย
ตอนแรกด้วยกันกับแฟนคลับรู้สึกว่ามันอิ่มอกอิ่มใจมาก ๆ ที่ได้ไปงานนะครับ
เนอะโอ้โหแฟนคลับเยอะมากนะ
เต็มโรงเลยครับ
เต็มโรงครับ
ใช่ครับ
โอ้ชื่นใจจังเลยอ่ะ แล้วแฟนๆ ว่ายังไงกันบ้าง
คือผมเองอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยไม่เคยแสดงซีรีส์มาก่อน ไม่เคยมีผลงานด้านการแสดงเลย เราก็จะมีแบบมันดีหรือยังแต่ว่าแฟนๆมันมีช่วง high touch ที่แบบว่าเราจับมือกับแฟนแล้วแฟนบอกว่าเออมันดีนะพี่อู๋มันดีมากๆเลยไงครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเหมือนยกภูเขาจากอกแล้วก็ร้องไห้
โอ้ย
ใช่คือผมว่าอายมากเลยผมร้องไห้แบบแงเลยอะ
คือเรากดดันเหรอหรือยังไงอะ
ร้องคือคือมันรู้สึกแบบคือมันด้วยความที่มันมัน emotion หลายอย่าง
ดีใจด้วยแหละ
มันมันความรู้สึกว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แฟนๆเขา support มาตลอดแล้วยิ่งเวลาเห็นแบบเวลาเขาใส่เสื้อด้อมเสื้อคู่เสื้อที่เขารู้สึกว่าเขาสนับสนุนมาตลอดมันเลยกลายเป็นว่าเรา รู้สึกแบบ
ตื้นตัน
touch ใจใช่
touch ใจมาก เพราะว่าวันนั้นมี high touch ทุกคนเลยครับ ก็
ครับ
รู้สึกว่าเราได้คุยกับแฟนคลับ แล้วก็ได้แบบเป็นโอเอซิสให้กันและกันเวลาที่เราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเราเติมพลังกันและกันจริง ๆ แล้วรู้สึกว่ามันอิ่มอกอิ่มใจอะครับที่ได้เจอเขา
อ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเติมพลังเดี๋ยวพี่มี วี ที อาร์
ครับ
เติมพลังให้ออฟโรดกับต้าอูอีก
อ๋อ
เออเอาไป วี ที อาร์ อะไรแล้วจะฮิวใจสร้างความประทับใจให้สองหนุ่มนี้ขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ดีใจมากเพราะว่าแบบดูแบบตามเขาตั้งแต่ต้นอ่ะเนาะก็เลยแบบภูมิใจแบบมากๆ เคมีดีมากแบบว่าได้กลิ่นความ mass มากๆเลยค่ะ
มันน่าดูมากๆ อยากให้ทุกคนลองติดตามซีรีส์เรื่องนี้ดู คนอื่นอาจจะมองว่าแบบเป็นซีรีส์วายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าความรู้สึกหนูคิดว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้น แน่ ๆ ให้ทุกคนได้ติดตาม
รอชมทุกๆ อี พี เลย
มันทัดใจสุดๆ มันเป็นอะไรที่แบบ
ไม่อยากได้ช่อดอกไม้
ฮิวใจได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะการแสดงหรืออะไรต่างๆ มันโคตรของโคตรดีคือเขาจับมือด้วยกันมาตั้งแต่ในรายการจนถึงทุกวันนี้เขาเติบโตไปด้วยกัน คือเรารับรู้ได้ถึงความที่เขาผลักดันกันทั้งคู่อะค่ะ
คือหลาย ๆ คนเนี่ยพูดง่าย ๆ ตามเชียร์ต้าอู่กับออฟโรดเนี่ยตั้งแต่ last one
อืม
ถูกไหมเออ แล้วก็พอมาวันเนี้ยทุกคนก็เห็นความเติบโตของเราทั้งสองคนที่แบบเก่งมาก ๆ นี่เมื่อสักเมื่อสักครู่นี้เขาชมนะ
ใช่
เออ
แบบ skill การร้องเพลงของทั้งสองคนแบบยอดเยี่ยมมากครับ
เออเขาเป็นศิลปินรุ่นพี่มาก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องครับเราพูดถึงซีรีส์แล้วกันเนาะ
เออเออเออ
อี พี ที่หนึ่ง
ซีรีส์รักไม่รู้ภาษา อี พี แรก ตอนแรกก็คุยกันมาดีๆทำไมหลังๆ หยุมหัวกันน่ะ
อ๋อ ก็ตามตามเนื้อเรื่องใช่ไหมครับก็คือเราเรามีเรามีเรามี
จ้ะ
goal ที่ต่างกันแต่มันมีความจำเป็นที่จะต้องมาอยู่ด้วยกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งคนนึงอ่ะอยากทำอีกแบบนึงซึ่งมันดูแบบไม่จริงจังอ่ะแต่เราจริงจังอ่ะ
จ้ะ อ่าฮะ
มันดูขัดกันไปหมดเลยเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็น conflict กันแล้วก็เลยแบบ
อ่า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
จริง
เข้าใจผิดกันเรื่องต่าง
เควียงทรงเควียงส้มกันเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เนี่ยลากน้ำลากพื้น
โหดมากอะ
ไม่แล้วเราต้องเตรียมกันยังไงอะเราสนิทกันอยู่แล้วมันมันยากหรือมันง่าย
ๆสนุกครับ
สนุก
ความความยากของอันนี้คือสงสารพี่ทีม art มาก เพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนหลาย cut แล้วก็ต้องแบบเก็บส้มเก็บ
เคลียร์ใหม่
ทำให้ทุกอย่างเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ทั้งๆที่แบบว่าเราแบบตัวเหนียวทั้งตัวแล้วครับ สนุกมากๆเลยครับ สนุกมาก
นี่แค่ อี พี แรกนะ
นี่แค่ อี พี แรก
spoil อี พี สอง หน่อยสิจ๊ะ ที่เราจะได้เจอกันวันเสาร์นี้สามทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
ครับผม
ก็คือส่วนของ อี พี สอง ใช่ไหมครับ ในใน อี พี แรกเนี่ยเรียกได้ว่าเผ็ดเปรี้ยวนะฮะ แต่ว่าใน อี พี สอง นะครับก็จะเจอแบบว่าเอ้ย มันเริ่มมีแบบ moment ในจากใครเห็นตัวอย่าง
อืม
มันจะเริ่มมีภาพ slow บางอย่าง
อุ้ย
อุ้ย
เออ
มันเป็นซีนไฮไลท์
ใช่
เป็นซีนไฮไลท์
สะดุดเม็ดส้มแล้วก็มามองตากาลีป่ะ
สะดุดเม็ดส้มสะดุดยังไงครับ ไม่ไม่ได้
เรียบร้อย
กลับมา
เราไม่รู้นะว่าเขาจะ slow อะไรนะ
แล้วผมบอกแล้วผมดูแล้วผมเขินมาก
เฮ้ย
อี พี สองมันเริ่มแบบ
เองอะ
มันเริ่มแบบทำไมอย่างเขาชอบมองภูมิใจแบบ
มันจะมีกลิ่นของสายตาที่เปลี่ยนไปอ่ามันจะมีพลังงานบางอย่างที่เปลี่ยนไป แต่ว่าจริง ๆ ซีนที่กำลังจะได้ดูใน อี พี สอง เนี่ยเป็นซีนไฮไลท์ของซีรีส์นี้ด้วยเหมือนกัน
อุ๊ยเหรอ
มันมี meaning นะครับผมมี meaning ถ้าทุก
มีความหมายเพราะฉะนั้นห้ามพลาด
คนได้ดู ใช่ห้ามพลาด เพราะมันมีทั้งในรูปแบบเวอร์ชั่นที่เป็นละครเวทีที่เคยเล่นไป
อ่า
มีทั้งใน เอ็ม วี แล้วก็มีในซีรีส์ด้วยนะครับผม
โอ้อาติดตามได้นะคะ รักไม่รู้ภาษานะคะ ทุกวันเสาร์สามทุ่มสิบห้าทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พี่ย่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเขินนะเป็นสาววาย
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ชอบเลยใช่ไหมพี่ย่า
ใช่ เดี๋ยวค่อยติดตามนะคะ
โอเคอ่ะแล้ววันนี้พี่ย่ามีอะไรดีๆ รออยู่นะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดก่อนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะ วันนี้คุยกันได้น้อย
ได้เดี๋ยวมาใหม่
เนอะอ่ะส่วนพี่ย่ามีอะไรดีๆ รออยู่ในวันรับแขกเชิญเลยค่ะ